สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว ATSAWARAT SONGPANG รหัสนิสิต 632081 087 คณะนิติศาสตร์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ หัวข้อความผิดต่อเจ้าพนักงานค่ะ
ความผิดต่อเจ้าพนักงาน มีมาตรา 137 ถึง 146 ค่ะ ความหมายของเจ้าพนักงาน เจ้าพนักงานหมายถึงบุคคลผู้ได้รับแต่งตั้งให้มีหน้าที่ปฏิบัติการและบังคับให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด มาตรา 136 ผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การดูหมิ่นหมายถึงการดูถูกเหยียดหยามทำให้อับอาย สบประมาทหรือด่าอาจทำด้วยกิริยาท่าทาง เช่น ถ่มน้ำลาย ถอดกางเกงแล้วหันก้นให้ดู ยกนิ้วกลาง หรือวาจาก็ได้ เช่น ด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย เช่น ตำรวจหมาหมา หรือพนักงานนิสัยหมาหมาชอบเอาเงินประชาชน แนวข้อสอบมาตรา 136 จำเลยขับรถผิดกฎจราจร ตำรวจจับกุม จำเลยพูดกับตำรวจว่าคุณแกล้งจับผม ดังนั้นจำเลยมีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรือไม่เพราะเหตุใด แนวคำตอบ หลักกฎหมายประมวลกฎหมายอาญาประกอบการวินิจฉัยมีดังนี้ ตามมาตรา 136 บัญญัติไว้ว่าผู้ใดดูหมิ่นพนักงานซึ่งได้กระทำตามหน้าที่หรือได้เพราะกระทำการตามหน้าที่ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หลักเกณฑ์หรือองค์ประกอบของความผิดมาตรา 136 มีดังนี้ 1. ดูหมิ่น 2. เจ้าพนักงาน 3. ซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือได้กระทำการตามหน้าที่ 4. เจตนา ดูหมิ่นหมายถึงการกระทำด้วยประการอันที่สบประมาทหรือดูถูก หรือเหยียดหยามหรือด่า เพื่อให้ลดความเชื่อถือที่มีต่อเจ้าพนักงาน การดูหมิ่นนั้นกระทำด้วยวาจาหรือกริยาหรือลายลักษณ์อักษรก็ได้ 2. เจ้าพนักงานหมายความว่าบุคคลที่ถูกดูหมิ่นต้องเป็นเจ้าพนักงาน ไม่ใช่เจ้าพนักงานจะไม่มีความผิดตามมาตรา 136 เจ้าพนักงานมีความหมายสองนัยยะหมายถึง ข้าราชการที่ได้รับตำแหน่งแต่งตั้งตามกฎหมาย ได้รับเงินเดือนจากงบประมาณแผ่นดิน ประเภทเงินเดือน เช่น ข้าราชการพลเรือน ข้าราชการทหาร 2. หมายถึงบุคคลที่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นพิเศษให้ถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน เช่น พนักงานเทศบาล หรือเจ้าอาวาส 3. ซึ่งกระทำตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่ มีสองกรณี คือ 1. ดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งได้กระทำตามหน้าที่ เป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะกำลังปฏิบัติการตามหน้าที่ 2. ดูหมิ่นเจ้าพนักงานเพราะได้กระทำการหน้าที่ เป็นการดูหมิ่นที่เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าพนักงานได้กระทำการหน้าที่แล้ว 4. โดยเจตนา หมายความว่าจำเลยผู้กระทำจะต้องรู้ว่าเป็นบุคคลที่ถูกดูหมิ่นนั้นเป็นเจ้าพนักงาน ถ้าหากจำเลยไม่รู้ย่อมถือว่าขาดเจตนา เมื่อขาดเจตนาแล้วก็จะไม่มีความผิด กรณีตามปัญหาวินิจฉัยได้ว่าการกระทำของจำเลยมีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามมาตรา 136 เพราะเข้าหลักเกณฑ์ทั้งสี่ข้อ การที่จำเลยขับรถผิดกฎจราจร ตำรวจจับกุมได้ จำเลยพูดว่า คุณแกล้งจับผม คำพูดดังกล่าวได้ว่าเป็นการดูหมิ่นเพราะเป็นการกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการสบประมาทหรือดูถูกหรือเหยียดหยาม ซึ่งเป็นการลดความน่าเชื่อถือที่มีต่อเจ้าพนักงานเข้าหลักเกณฑ์ข้อ 1 การที่จำเลยพูดกับตำรวจ ตำรวจถือเป็นเจ้าพนักงาน เนื่องจากตำรวจเป็นข้าราชการที่ได้รับการแต่งตั้งตามกฎหมาย โดยได้รับเงินเดือนจากงบประมาณแผ่นดินประเภทเงินเดือน เข้าหลักเกณฑ์ข้อ 2 การที่จำเลยพูดกับตำรวจในขณะที่ตำรวจจับกุมจำเลย ถือได้ว่าเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ เพราะจำเลยดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่เข้าหลักเกณฑ์ข้อ 3 การที่จำเลยขับรถผิดกฎจราจร ตำรวจเข้าจับกุมจำเลยย่อมจะรู้ว่าบุคคลที่เข้าจับกุมเป็นเจ้าพนักงาน เมื่อจำเลยรู้อยู่แล้วว่าเป็นเจ้าพนักงานยังใช้ถ้อยคำดูหมิ่น ถือได้ว่าจำเลยมีเจตนาที่จะดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ดังการกระทำของจำเลยมีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานเข้าหลักเกณฑ์ข้อที่ 4 สรุป จำเลยมีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามมาตรา 136 คำพิพากษาฎีกาที่ 8016/2556 จำเลยกล่าวถ้อยคำตำรวจแม่งใช้ไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าเจ้าพนักงานตำรวจไม่ให้ความสำคัญต่อคำชี้แจงของตน ทำให้จำเลยรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงกล่าวตำหนิการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ อันเป็นเพียงกล่าวที่ไม่สุภาพไม่สมควรเท่านั้น แต่ไม่ถึงขั้นมุ่งหมายที่จะด่าดูถูกเหยียดหยามหรือสบประมาทเจ้าพนักงานแต่อย่างใด จึงไม่เป็นความผิดตามประมวลอาญามาตรา 136 มาตรา 137 ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนได้รับความเสียหาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แนวข้อสอบมาตรา 137 ตำรวจจับกุมนายแดงในข้อหาว่าเป็นคนลาวอพยพหนีจากเขตควบคุม นายแดงให้การปฏิเสธพร้อมทั้งแสดงบัตรประชาชนให้ตำรวจดู ซึ่งข้อความที่ให้การเป็นเท็จ ดังนี้นายแดงมีความผิดต่อเจ้าพนักงานประการใด เพราะเหตุใด แนวคำตอบหลักประมวลกฎหมายอาญาประกอบด้วยการวินิจฉัยดังนี้ มาตรา 137 บัญญัติไว้ว่าผู้ใดแจ้งความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งอาจจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หลักเกณฑ์หรือองค์ประกอบของความผิดของมาตรา 137 มีดังนี้ 1. แจ้งข้อความอันเป็นเท็จ 2. แก่เจ้าพนักงาน 3. ซึ่งอาจจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย 4. โดยเจตนา 1. แจ้งข้อความอันเป็นเท็จ หมายความว่าการนำข้อเท็จจริงแจ้งแก่เจ้าพนักงาน ซึ่งการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จตามมาตรา 137 นี้อาจจะกระทำโดยผู้แจ้งไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานเอง หรือโดยให้คำตอบคำถามของเจ้าพนักงานก็ได้ การแจ้งข้อความอันเป็นเท็จตามมาตรานี้อาจทำได้ 3 วิธีดังนี้ 1. กระทำด้วยวาจา 2. กระทำด้วยลายลักษณ์อักษร 3. กระทำด้วยการแสดงกิริยาท่าทางอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ให้เจ้าพนักงานได้ทราบข้อความ โดยที่ข้อความที่แจ้งนั้นจะต้องเป็นเท็จ ถ้าข้อความที่แจ้งนั้นไม่เป็นความเท็จ ผู้แจ้งก็ไม่มีความผิดตามมาตรานี้ ข้อความอันเป็นเท็จหมายความว่าข้อความนั้นไม่ตรงกับความจริง 2. เจ้าหน้าที่คือเจ้าพนักงานผู้รับแจ้งข้อความจะต้องเป็นผู้มีหน้าที่รับแจ้งข้อความนั้น และต้องกระทำตามหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย จึงจะถือว่าเป็นเจ้าพนักงาน ถ้าเป็นการแจ้งข้อความต่อเจ้าพนักงานซึ่งไม่มีอำนาจที่จะรับแจ้งข้อความเช่นนี้ ผู้แจ้งก็ไม่มีความผิดตามมาตรานี้ 3. ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนได้รับความเสียหาย ถ้าข้อความนั้นไม่อาจทำให้ผู้ใดได้รับความเสียหายไม่ครบองค์ประกอบความผิดแจ้งความเท็จ และมีข้อสังเกตว่าไม่ต้องเกิดความเสียหายขึ้นจริงๆ คือแม้การแจ้งความอันเป็นเท็จนั้นเพียงอย่างเดียวอาจก่อให้เกิดความเสียหายก็ได้ ก็เป็นความผิดสำเร็จทันที เมื่อมีการแจ้งและการแจ้งนั้นได้รู้ถึงเจ้าพนักงานแล้ว 4 โดยเจตนา หมายถึง เจตนาธรรมดาตามมาตรา 59 คือผู้แจ้งจะต้องรู้ว่าข้อความที่ไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานนั้นเป็นเท็จ ถ้าหากไม่รู้ก็ไม่มีเจตนา ผู้แจ้งก็ไม่มีความผิดตามมาตรานี้ กรณีตามปัญหาวินิจฉัยได้ว่า การที่ตำรวจได้จับกุมนายแดง ในข้อหาว่าเป็นคนลาวอพยพหนีจากเขตควบคุม นายแดงให้การปฏิเสธพร้อมทั้งแสดงบัตรประชาชนให้ตำรวจดู ซึ่งข้อความที่ให้เป็นเท็จ ดังนั้น นายแดงก็ไม่มีความผิดต่อเจ้าพนักงานฐานะแจ้งความเท็จตามมาตรา 137 เพราะเป็นการให้การในฐานะผู้ต้องหาที่ชอบแก้ตัวต่อสู้อย่างไรก็ได้ เพื่อให้ตนพ้นผิด จึงไม่ถือเป็นการแจ้งความแม้จะเป็นเท็จ ก็ไม่มีความผิดตามมาตรานี้ สรุปนายแดงไม่มีความผิดต่อเจ้าพนักงานฐานแจ้งความเท็จตามมาตรา 137 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4017/2560 ขณะที่จำเลยที่ 1 ไปจดทะเบียนจำนองที่ดินพิพาททั้งสองแปลง เพื่อประกันหนี้เงินกู้ให้แก่จำเลยที่ 3 เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2556 คดีที่โจทก์ทั้งเจ็ดฟ้องลูกหนี้กับจำเลยที่ 1 ขอให้เพิกถอนนิติกรรมการโอนที่ทั้งสองแปลงอยู่ในระหว่างฎีกายังไม่ถึงที่สุด ดังนั้นการที่จำเลยที่ 1 แจ้งข้อความตามที่ปรากฏในโฉนดที่ดินทั้งสองแปลงต่อเจ้าพนักงานที่ดินผู้จดทะเบียนจำนองในขณะนั้นว่าจำเลยที่ 1 เป็นเจ้าหนี้ที่ดินทั้งสองแปลง ซึ่งก็ตรงตามเอกสารที่แท้จริง จึงเป็นเรื่องที่จำเลยที่ 1 แจ้งข้อความตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ทั้งเจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนจำนองไม่ได้สอบถามจำเลยที่ 1 ว่ามีคดีพิพาทเกี่ยวกับที่ดินหรือไม่ และจำเลยที่ 1 มิได้หลอกลวงให้เจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนจำนองที่ดินพิพาททั้งสองแปลง การกระทำของจำเลยที่ 1 ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 136 และมาตรา 267 มาตรา 138 ผู้ใดต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน หรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามกฎหมายในการปฏิบัติการตามหน้าที่ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการต่อสู้หรือขัดขวางนั้นได้กระทำโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือข่มขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1240/2554 สิบตำรวจเอก ป. แจ้งข้อหาจำเลยว่าเล่นการพนันจับอีกีโดยเป็นคนถือโพย ฝ่ายเจ้ามือจำเลยปฏิเสธ ตำรวจสิบเอก ป. กับพวกรวมห้าคนจะจับกุม จำเลยไม่ยินยอม โดยนายสิบตำรวจเอก ป. มีรูปร่างใหญ่กว่าจำเลยมาก การที่จำเลยเดินหนีออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวจนสิบตำรวจเอก ป. กับพวกใช้กำลังล็อกแขน กดหน้าจำเลยกับพื้นระเบียง เพื่อใส่กุญแจมือจำเลยในลักษณะไขว้หลัง ขณะจำเลยดิ้นขัดขืนเพื่อให้พ้นจากการจับกุมตัว เพราะเห็นว่าตนเองไม่ได้กระทำผิด ซึ่งในการดิ้นรนของจำเลย จะเป็นเหตุให้มือของจำเลยไปโดนอกของสิบตำรวจ ป. เกิดเป็นรอยถลอกขนาดเล็กก็ตาม แต่การกระทำดังกล่าวก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งได้กระทำตามหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 138 มาตรา 139 อสังหาริมทรัพย์ หมายความว่า ที่ดินและทรัพย์สินอันติดอยู่กับที่ดินมีลักษณะเป็นการถาวรหรือประกอบเป็นอันเดียวที่ดิน และหมายความรวมถึงทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับที่ดิน หรือทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินหรือประกอบเป็นอันเดียวกันกับที่ดินนั้นด้วย คำพิพากษาฎีกาที่ 7722/2550 เมื่ออาคารพาณิชย์ของโจทก์ที่หนึ่งเป็นทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินมีลักษณะเป็นการถาวรซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 139 และทรัพย์สินที่เช่าเป็นที่ดินด้านข้างและด้านหน้าของอาคารพาณิชย์ซึ่งเป็นผนังติดตราตรึงโดยลักษณะถาวรกับอาคารพาณิชย์ จึงเป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 538 ซึ่งบัญญัติให้ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใดลงลายมือชื่อที่ต้องรับผิดเป็นสำคัญ มิฉะนั้นจะฟ้องร้องบังคับคดีหาได้ไม่ มาตรา 140 ถ้าความผิดตามมาตรา 138 วรรค 2 หรือมาตรา 139 ได้กระทำโดยมีอาวุธ หรือโดยร่วมกระทำความผิดตั้งแต่สามคนขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำโดยอ้างอำนาจอั้งยี่หรือฉ้อโจล ไม่ว่าอั้งยี่หรือฉ้อโจลจะมีหรืออยู่ไม่มี อยู่จริง ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 200,000 บาท ถ้าความผิดตามมาตรานี้ได้กระทำโดยมีหรือใช้อาวุธปืนหรือวัตถุระเบิด ผู้กระทำต้องระวางโทษหนักกว่าที่กฎหมายบัญญัติไว้ในสองวรรคก่อนกึ่งหนึ่ง คำพิพากษาฎีกาที่ 692/2561 ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 140 วรรค 3 บัญญัติให้ผู้กระทำความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธปืน ได้รับโทษหนักกว่าที่กฎหมายกำหนดในสองวรรคก่อนกึ่งหนึ่ง ก็เพื่อความคุ้มครองความปลอดภัยของเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติการตามหน้าที่ แม้วัตถุปืนที่ยึดได้จากรถเกิดเหตุจะถูกซุกซ่อนอยู่ใต้ที่นั่งด้านหน้าข้างคนขับ จำเลยที่ 1 ไม่ได้พกติดตัวหรือวางในขณะพร้อมหยิบฉวยได้ทันทีก็ตาม แต่อาวุธปืนมีกระสุนบรรจุอยู่ในรังเพลิงพร้อมใช้งานทันที นับเป็นการอันตรายต่อเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติการตามหน้าที่ จำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา 138 วรรค 2 มาตรา 141 ผู้ใดถอน ทำให้เสียหาย ทำลาย หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งตราหรือเครื่องหมายอันเจ้าพนักงานได้ประทับหรือหมายไว้ที่สิ่งใดในการปฏิบัติการตามหน้าที่เพื่อเป็นหลักฐานในการยึดอายัดหรือรักษาสิ่งนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 142 ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์สินหรือเอกสารใดอันเจ้าพนักงานได้ยึดรักษาไว้หรือสั่งให้ส่งเพื่อเป็นพยานหลักฐานหรือเพื่อบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย ไม่ว่าเจ้าพนักงานจะรักษาทรัพย์หรือเอกสารนั้นไว้เอง หรือสั่งให้ผู้นั้นหรือผู้อื่นส่งหรือรักษาไว้ก็ตาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ คำพิพากษาฎีกา 1528/2503 แม้ความผิดฐานลักทรัพย์ของตนที่เจ้าพนักงานยึดหรืออายัดจะไม่บัญญัติไว้ตามประมวลกฎหมายอาญา แต่การเอาทรัพย์ที่เจ้าพนักงานยึดหรือรักษาไว้โดยทุจริตก็เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 142 มาตรา 143 ผู้ใดเรียกรับหรือย่อมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเป็นการตอบแทนในการที่จะจูงหรือได้จูงเจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาลโดยวิธีอันทุจริตหรือผิดกฎหมายโดยอิทธิพลของตนให้กระทำหรือไม่กระทำการในหน้าที่อันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลใด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ คำพิพากษาฎีกาที่ 971/2508 แต่เจ้าพนักงานอัยการย่อมมีสิทธิดำเนินคดีขอให้ลงโทษจำเลยฐานเรียกเอาเงินเพื่อเอาไปจูงใจเจ้าพนักงานโดยทุจริตหรือผิดกฎหมาย หรือโดยอิทธิพลของจำเลยเพื่อไม่ให้การกระทำอันเป็นโทษแก่บุตรผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 143 อันเป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดินได้ มาตรา 144 ผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐ สภาจังหวัด หรือสมาชิกสภาเทศบาล เพื่อจูงใจให้กระทำการ ไม่กระทำการ หรือประวิงการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ คำพิพากษาฎีกาที่ 3096/2552 จำเลยทั้งสองไปติดต่อกับดาบตำรวจ ช เพื่อขอความช่วยเหลือ พ กับพวกโดยเปลี่ยนข้อหาจากเดิมข้อหาร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและจำหน่ายเป็นข้อหาร่วมกันมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเสนอเงินให้ 70,000 บาท ย่อมเป็นการกระทำที่มุ่งประสงค์ขอให้ทรัพย์สินเพื่อจูงใจให้ดาบตำรวจ ช ไปดำเนินการให้ผู้บังคับบัญชากระทำอันมิชอบด้วยกฎหมาย เมื่อตำรวจตรี ต ผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจ ช ทราบความประสงค์ของจำเลยทั้งสอง ดาบตำรวจ ช และวางแผนจับกุม โดยตอบตกลงและนัดหมายให้มอบเงินและจับกุมได้พร้อมเงินของกลาง จึงถือได้ว่าจำเลยทั้งสองได้ขอให้ทรัพย์สินแก่ดาบตำรวจ ช และพันตำรวจตรี ต เพื่อจูงใจให้กระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 144 มาตรา 145 ผู้ใดแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนมิได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจกระทำการนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เจ้าพนักงานผู้ใดได้รับคำสั่งมิให้ปฏิบัติการตามตำแหน่งหน้าที่ต่อไปแล้ว ยังฝ่าฝืนกระทำการใดๆ ในตำแหน่งหน้าที่ ต้องระวางโทษตามที่กำหนดไว้ในวรรคแรกดุจกัน คำพิพากษาฎีกา 6551/2555 จำเลยไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานตำรวจ แต่แต่งกายดังที่เจ้าพนักงานตำรวจนอกเครื่องแบบแต่งกันตามปกติ โดยนุ่งกางเกงสีกากี สวมเสื้อคอกลมขาว คาดเข็มขัดหนัง ยืนให้สัญญาณรถยนต์บรรทุกที่ผ่านไปผ่านมาให้รถหยุดเพื่อตรวจตรที่รถยนต์ตำรวจทางหลวงจอดอยู่เป็นประจำ อันทำให้บุคคลอาจเข้าใจได้ว่าจำเลยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ ในการเรียกตรวจรถแต่ละครั้ง จำเลยแสดงให้เป็นที่เข้าใจได้ว่าได้รับเงินจากพวกคนขับรถยนต์บรรทุก พฤติการณ์ของจำเลยฟังได้ว่าจำเลยแสดงตนและกระทำการเป็นเจ้าพนักงานตำรวจทางหลวง จำเลยจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 145 มาตรา 146 ผู้ใดไม่มีสิทธิที่จะสวมเครื่องแบบหรือประดับเครื่องหมายของเจ้าพนักงาน สมาชิกสภาบัญญัติแห่งรัฐ สมาชิกสภาจังหวัด หรือสมาชิกเทศบาล หรือไม่มีสิทธิใช้ยศตำแหน่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือสิ่งที่หมายถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การกระทำเช่นนั้นเพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 8621/2553 โจทก์บรรยายฟ้องว่าจำเลยไม่มีสิทธิใช้คำนำหน้าของตนว่าคุณหญิง ได้บังอาจแสดงตัวอวดอ้างว่าตนเป็นคุณหญิงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทั้งนี้เพื่อให้บุคคลอื่นหลงเชื่อ เป็นการบรรยายให้เห็นว่าจำเลยไม่มีสิทธิใช้คำนำหน้าชื่อตนเองว่าคุณหญิง ซึ่งเป็นสิ่งที่หมายถึงเครื่องราช อิสริยาภรณ์ และการกระทำการเช่นนั้นเพื่อให้บุคคลอื่นหลงเชื่อว่าตนมีสิทธิครบองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 146 แล้ว จำเลยแต่งกายประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ซึ่งตนไม่มีสิทธิแล้วถ่ายรูปไว้ ถือได้ว่าจำเลยเป็นผู้ไม่มีสิทธิใช้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ กระทำเช่นนั้นแล้ว ส่วนเพื่อให้บุคคลเชื่อว่าตนมีสิทธิหรือไม่เป็นเจตนาภายในจิตใจของจำเลย การที่จำเลยถ่ายรูป 20 นิ้วคูณ 24 นิ้วติดไว้ในห้องรับแขกซึ่งไม่ใช่ที่ลับแสดงว่าประสงค์ให้ผู้อื่นมาเห็นและต้องการให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีสิทธิใช้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามรูปถ่ายดังกล่าวจึงมีความผิดตามมาตรา 146 จบแล้วค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ